สวัสดีครับวันนี้เจอกันกับผมหมอกฤษณ์ Surely กันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับกับคลิปทำนายดวงประจำวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเราเจอกันวันนี้ตรงกับวันที่ยี่สิบหกเมษายนนะครับคลิปนี้เริ่มต้นคำทำนายตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเป็นการทำนายดวงชะตาให้กับท่านที่เกิดในราศีพิจิกหรือคนที่เกิดระหว่างวันที่สิบหกพฤศจิกายนถึงวันที่สิบห้าธันวาคม ราศีพิจิกในรอบปักนี้ผมจัดอยู่ในกลุ่มอันดับที่สี่นะครับเมื่อคืนนี้ทำราศีพิจิกแต่ไปพูดเป็นราศีพฤษภสุดท้ายก็เลยต้องยกเลิกแล้วก็มาทำใหม่ตรงนี้ สำหรับคลิปนี้ผมจะพูดเรื่องของการงานแบบรวมๆกว้างๆไปเลยนะครับแล้วก็จะมาเน้นในเรื่องของการเงินโชคลาภไปด้วยนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปคุยรายละเอียดกันกับท่านที่เกิดในราศีพิจิกมหาเฮงอันดับที่สี่ฝากไว้นิดนึงช่องทางการติดต่อดูดวงชะตากับผมหมอกฤษณ์ Surely ยังคงเหมือนเดิมครับทั้งเบอร์โทรศัพท์ ไอ ดี ไลน์ รวมถึงแฟนเพจ Facebook เค แอล ไอ ดี เอส ยู อาร์ อี แอล วาย ต้องการอยากจะตรวจเช็คดวงชะตากับผมแบบ Exclusive ตัวต่อตัวก็ติดต่อสอบถามเข้ามาพูดคุยกันได้เลย มาเริ่มต้นกันกับเรื่องของการงานก่อนในรอบปักนี้คนราศีพิจิกทางด้านการงานเจ้าชะตาเองนะต้องเรียนว่าไม่มีอะไรน่าห่วงแต่จะมีอย่างเดียวก็คือสถานการณ์รอบตัวไม่ค่อยจะสู้ดีนักอยู่ในช่วงภาวะที่อาจจะตึงเครียดนิดหน่อยบางครั้งอาจจะไม่พอใจโต๊ะข้างๆหรืออาจจะไม่พอใจคนเพื่อนร่วมงานด้วยกันก็ก่อให้เกิดปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกัน คนราศีพิจิกทางด้านการงานในรอบปักนี้ขอให้อดทนอดกลั้นให้ถึงที่สุดอย่าผลีผลามใจร้อนวู่วามทำอะไรแบบขาดสติไม่อย่างนั้นแล้วเรื่องราวดีๆจะไม่ปรากฏขึ้นแม้จะใกล้สิ้นเดือนแล้วแต่ในระยะเวลาที่ผ่านมาผลงานหรือการกระทำของคุณยังคงเป็นที่จับต้องของคนที่เป็นเจ้านายอยู่เพราะฉะนั้นให้คุณระมัดระวังเรื่องของภาวะอารมณ์ให้ดีด้านอาชีพการงานหรือท่านที่เป็นเจ้าของกิจการเด่นมากกับคนที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับรับเหมาก่อสร้างตกแต่งต่อเติมออกแบบวิศวกรหรือคนที่เป็นสถาปนิกรวมถึงท่านที่อยู่ในแวดวงของพระหรือว่าคนที่เป็นเซียนพระนั่นเองกลุ่มอาชีพหนึ่งที่ต้องบอกว่าตลอดการยืนยงก็คือรับราชการหรือท่านที่เป็นแพทย์พยาบาลเป็นหมอหรือบุคลากรทางการแพทย์กลุ่มนี้การเงินการงานในรอบปีนี้ถือว่าโดดเด่นครับ คนราศีพิจิกเนี่ยหากมองเรื่องของอุปสรรคปัญหาจะเป็นหนึ่งก็คือเรื่องของภาวะอารมณ์จะร้อนเร็วบางครั้งคุณอาจจะหัวเสียได้ง่ายเจอเรื่องเล็กๆน้อยๆก็ไปต่อลำบากเพราะฉะนั้นต้องระวังตรงนี้นิดนึง เรื่องราวของความรักหากคุณกำลังมีปัญหาหรือทะเลาะเบาะแว้งกับคนรอบข้างต้องรู้จักยับยั้งชั่งใจตัวเองเพราะในช่วงระยะเวลาสั้นๆอาจจะมีการทำอะไรโดยไม่ทันยั้งคิดก่อให้เกิดปัญหาตามมาได้ คนราศีพิจิกเนี่ยถ้าไม่เหลือบาปฝ่าแรงในช่วงปักนี้ดวงเลิกลาหย่าร้างไม่ได้ปรากฏ แต่ว่าถ้ากรณีเลิกลาหย่าร้างบางครั้งอาจจะเป็นการล้มหายตายจากไปเลยก็เป็นไปได้ด้วยอารมณ์นั่นเองเพราะฉะนั้นต้องระวังนิดหนึ่งเหล่านี้จะกลายเป็นอุปสรรคปัญหารวมถึงขับรถขับราท่านใดที่อยู่ในกลุ่มงานนี้ต้องระวังนิดหนึ่งนะครับบางครั้งอาจจะทะเลาะเบาะแว้งกับเพื่อนร่วมทางได้ง่ายกลุ่มที่เป็นพนักงานบริษัทห้างร้านรอบปักนี้ดวงการงานของคุณอาจจะรู้สึกหนักๆเหนื่อยๆนิดนึงแต่รอให้มันพ้นวันที่สามสิบหรือสิ้นเดือนนี้ไปแล้วเนี่ยเรื่องราวการงานก็จะค่อยๆเริ่มต้นดีขึ้นดวงการเปลี่ยนงานย้ายงานของคนที่เกิดในราศีพิจิกไม่ได้ปรากฏว่าจะมีคุณยังมีความผูกพันแล้วต้องการอยากจะทำงานตรงนี้อยู่ต่อไปถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีเพราะว่าผลงานของคุณตั้งแต่ช่วงต้นปีที่ผ่านมามาถึงตอนนี้มันกำลังจะมีการเลื่อนขั้นโปรโมทตำแหน่งหน้าที่การงานให้เพราะนั้นอดทนนิดหนึ่งครับ เรื่องของการงานคนราศีพิจิกรวมถึงอุปสรรคปัญหาก็มีประมาณนี้คราวนี้เรามาต่อกันในเรื่องของการเงินอย่างที่ผมเรียนไว้ในหน้าเพจนะครับว่าโชคลาภบุญเก่าหนุนรวมถึงเรื่องราวของบารมีเดิมที่เคยทำไว้ก็จะนำพาให้คนราศีพฤษภเนี่ยประสบความสำเร็จในเรื่องของการเงินแบบการเงินตามระบบแต่จะมีข้อเสียอยู่อย่างคนราศีพิจิกเวลาจะทำธุรกรรมทางการเงินซื้อที่ดินซื้อบ้านหรือเป็นเป็นอสังหาดูจะมีปัญหาติดขัดไม่ค่อยราบรื่นแต่ถ้าเป็นอย่างอื่นนะได้หมดไม่ว่าจะเป็นซื้อรถไม่ว่าจะเป็นเอามาต่อเติมบ้านหรือเอามาทำธุรกิจหรือเอามาขยับขยายกิจการอันเนี้ยถือว่าทำได้แต่จะมีปัญหาอย่างเดียวก็คือการซื้อบ้านซื้อช่องรวมถึงการขายบ้านหรืออสังหาชาวราศีพิจิกก็จะดูขายฝืดๆติดๆนิดนึงต้องรอช่วงหลังสิ้นเดือนนี้ไปแล้วจึงจะดีขึ้นนะครับเงินในระบบถ้านอกเหนือจากเรื่องของอสังหามาเต็มไม่ได้มีปัญหาชาวราศี ชาวราศีพิจิก ยังเป็นคนที่มีเครดิตทางการเงินดีอยู่เพราะนั้นเรื่องของการเงินตามระบบถือว่าโดดเด่น รวมถึงเรื่องของเงินที่ได้มาจากบุญเก่าบารมีเดิมการเสี่ยงโชคโน่นนี่นั่นต่างๆหรือการซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่ก็ต้องบอกว่ามีมาจัดเต็มพอสมควรทีเดียว หากถามว่าคนราศีพิจิกเนี่ยมีดวงจะถูกรางวัลอะไรก็จะต้องบอกว่าสาม สี่ ห้า สามรางวัลนี้รางวัลใดรางวัลหนึ่งมีแน่ๆหรืออาจจะเป็นสามตัวล่างสามตัวหน้าสามตัวท้ายหรือจะเป็นสามตัวบนตรงๆก็เป็นไปได้ครับทั้งหมดทั้งมวลอยู่ที่บุญธรรมกำแต่งคนราศีพิจิกต้องอาศัยบุญกุศลแล้วก็มีศีลห้าบริบูรณ์แล้วคุณจะสำเร็จในสิ่งที่ปรารถนา กรณีถ้าเราไม่ค่อยจะได้เข้าวัดทำบุญสักเท่าไหร่เวลาเวลาไม่ค่อยจะมีแนะนำตรงนี้ร่วมบุญบริจาคปัจจัยสร้างเสนาสนะสงฆ์ตามกำลังศรัทธากุฏิศาลาอ่าหรือจะเป็นเจวิตเจดีย์ต่างๆหรือจะเป็นสถูปทุกอย่างทำได้หมดนะครับตามกำลังศรัทธาของคนราศีพิจิก หรือจะทำบุญบริจาคปัจจัยให้กับมูลนิธิบ้านพักคนชราก็ได้ตามกำลังศรัทธาบริจาคปัจจัยช่วยเหลือค่าไฟตามวัดวารามต่างๆหรือสำนักสงฆ์ต่างๆหรือจะเป็นการบริจาคแผงโซลาร์เซลล์หรือจะเป็นถ่านไฟฉายหรือจะเป็นไฟฉายเทียนหรือว่าจะเป็นไฟโชว์ไฟแช็กได้ทั้งสิ้นนะครับคนราศีพิจิกให้ทำบุญตรงนี้แล้วอีกอย่างหนึ่งที่จะต้องหมั่นซ้ำหมั่นสร้างอยู่ตลอด คือการหมั่นไหว้พระสวดมนต์เจริญสมาธิภาวนาบุญกุศลเหล่านี้จะเป็นตัวเชื่อมตัวทำให้คนราศีพิจิกเนี่ยสำเร็จสมบูรณ์ดังที่ปรารถนาเป็นประมาณนี้ เมื่อคนราศีพิจิกทำบุญสุนทานแล้วในกรณีถ้าต้องการอยากจะไปสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อเสริมโชคลาภดวงชะตาให้โดดเด่นมากยิ่งขึ้นในรอบปักนี้ทำอย่างไร คนราศีพิจิกมีทิศมงคลอยู่ด้วยกันสองทิศก็คือทิศตะวันตกและทิศเหนือท่านใดที่อยู่ในสองทิศนี้ก็สบายหน่อยเพราะว่าเราไม่ต้องเดินทางไปไกลนะครับทำบุญตามทิศที่เราอยู่ได้เลยแต่คนที่ไม่ได้อยู่ในสองทิศนี้แนะนำตรงนี้ครับกราบขอพรโชคลาภกับ องค์หลวงปู่สดจันทสโรซึ่งเป็นสังขารของท่านอยู่ในโลงไม้สักทองที่วัดปากน้ำภาษีเจริญนะครับหรือจะเป็นองค์หลวงพ่อรวยปราสาทิโกที่อยุธยาก็ได้ รวมถึงหลวงพ่อโตวัดม่วงอ่างทองหรือจะเป็นหลวงพ่อโตวัดพนัญเชิงหรือจะเป็นวัดป่าเลไลก็ได้เช่นเดียวกัน แล้วก็หลวงพ่อหยกเขียวที่วัดพระธาตุผาซ่อนแก้วหากแม้นลงมาจากทางเหนือตอนล่างนะครับที่จังหวัดเพชรบูรณ์อำเภอเขาค้อชาวราศีพิจิกลองไปสักการะขอพรโชคลาภสักครั้งหนึ่งรับรองไม่ผิดหวังหรือจะเข้านมัสการหลวงพ่อเพชรนะครับวัดหัวตะพานที่ประดิษฐานอยู่ในโบสถ์มหาอุดที่เดียวที่โบสถ์หันไปทางทิศตะวันตกคนราศีพิจิกหาโอกาสไปทำบุญลอดอุโบสถหรือจะไปไหว้องค์หลวงพ่อเพชรที่วัดหัวตะพานก็สุดแต่ว่าเราสะดวกอย่างไรนะครับ สามารถไปได้ก่อนที่จะถึงวันที่สองพฤษภาคมนี้เป็นประมาณนี้ เมื่อคนราศีพฤษอ่าเมื่อคนจะหลงออกพฤษภเรื่อยเมื่อคนราศีพิจิกนะครับทำบุญแล้วไหว้พระสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วคราวนี้ก็มาดูกันซิว่าเรื่องราวของดาวคู่มิตรทิศมงคลวันที่เวลาสถานที่เป็นอย่างไร สักครู่ผมเรียนไปแล้วนะครับทิศมงคลก็คือทิศตะวันตกแล้วก็ทิศเหนือสำหรับดาวคู่มิตรจะเป็นผู้หญิงผิวขาวอันนี้ร่างท้วมนิดนึงออกแนวแบบอ้วนๆนะครับแต่ว่าไม่ได้สูงอาจจะออกแนวแบบต้อหม้อเลยด้วยซ้ำไปนะครับอายุเนี่ยไม่เกินหกสิบปีคนนี้เป็นขาจรมาจากทางทิศตะวันตกเวลาที่เราเดินเหินไปนู่นมานี่แล้วไปเจอขาจรมีลักษณะแบบนี้เสี่ยงโชคได้เลย หรือหากเราจะซื้อกระแผงประจำได้ทั้งสองทิศก็คือตะวันตกหรือว่าทิศเหนือแต่ก็ควรที่จะมองคนที่เป็นดาวคู่มิตรวันที่เวลาสถานที่สำคัญด้วยนะครับ ส่วนเลขมงคลนำโชคคนราศีพิจิกมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดสี่ตัวดังนี้ครับก็คือเลขหนึ่งเลขสี่เลขหกแล้วก็เลขเก้าชอบเลขไหนอย่างไรก็ลองจับใส่กันเอาเองตามอัธยาศัยนะครับวันที่ที่คัดสรรมาแล้วเลือกเฟ้นมาแล้วว่าเป็นวันที่ดีก็คือวันที่ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าวันที่หนึ่งและวันที่สอง สามสิบไม่ใช่วันที่เป็นมงคลกับคนราศีพิจิก ส่วนเวลานะครับก็คือ เก้านาฬิกาสิบสามนาที สิบนาฬิกาสี่สิบเก้านาที สิบแปดนาฬิกาสิบแปดนาทีและเวลา สิบเก้านาฬิกาสิบสามนาที สะดวกช่วงไหนเวลาใดคนราศีพิจิกก็ลองเสี่ยงกันดู สถานที่ ที่จะเสี่ยงโชคของชาวราศีพิจิกก็คือในวัดที่เราเดินทางไปทำบุญเทวสถานแหล่งศักดิ์สิทธิ์ตามความเชื่อต่างๆหรือจะเป็นวัดเก่าโบราณสถานสถานที่เป็นเมืองเก่าโบราณก็ได้ทั้งสิ้นหน้าโรงพยาบาลก็ได้หน้ามูลนิธิก็ได้หรือจะเป็นแหล่งพักรถปั๊มน้ำมันต่างๆหรือจะเป็นร้านอาหารริมทางเวลาเดินทางไปนู่นมานี่แล้วแวะทานคงทานข้าวชาวราศีพิจิกก็สามารถที่จะเสี่ยงโชคตรงนั้นได้เลยถ้าเป็นลักษณะแบบนี้เราก็จะต้องไปดูกับคนที่เป็นขาจรจะดีที่สุดนะครับ ส่วนว่าจะถูกมากถูกน้อยอันนี้อยู่ที่บุญธรรมความแต่งขอแค่เรามีศีลห้าบริบูรณ์สมบูรณ์แล้วก็หมั่นดูแลตัวเองให้บริบูรณ์สมบูรณ์แล้วเราจะสำเร็จในสิ่งที่ผมพูดถึง เหล่านี้เป็นการทำนายดวงชะตาให้กับท่านที่เกิดในราศีพิจิกมหาเฮงอันดับที่สี่ประจำวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดกับผมหมอกฤษณ์ Surely เอาละครับกับดวงชะตาชาวราศีพิจิกลากันไปแล้วแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่กับราศีถัดไปวันนี้มีความสุขมากๆลาไปแล้วก่อนจากกันไปอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วก็ต้องการอยากจะตรวจเช็คดวงชะตาแบบ exclusive กับผมหมอกฤษณ์ Surely ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ตามเบอร์หรือ ไอ ดี ไลน์ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้วันนี้ลากันไปแล้วมีความสุขมากๆสวัสดีครับ